นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ พวกเรา ท่านทั้งหลาย ให้พากันตั้งจิตตั้งใจ ฟังพระธรรมเทศนา เพื่อให้เครื่อง เป็นเครื่องประดับปัญญา พวกเราที่เป็นนักปฏิบัติ เพื่อจะได้ฝึกหัด ให้เราเป็นคนที่ทันสมัย ให้เป็นคนมีสติ สัมปชัญญะ ว่องไว เฉลียวฉลาด ในการที่จะฝึก ตนเอง ให้เข้าในขอบเขตคุณงามความดี ในวันนี้จะแสดงเรื่องการฝึกสติ เพื่อจะให้ระลึกได้อย่างรวดเร็วและสัมปชัญญะความรู้ตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อจะได้ควบคุม ทั้งกายของเราและวาจาของเราและจิตใจของเรา ให้อยู่ใน กฎควบคุมของสติปัญญา เหตุฉะนั้น ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิตเมธีทั้งหลาย ท่านจึงแนะนำสั่งสอน ให้พากันฝึกสติให้มากเพื่อจะให้เป็นมหาสติ ฝึกฝนอบรมปัญญาให้มากเพื่อจะได้ ให้เป็นผู้มีมหาปัญญา ที่เฉลียวฉลาด ควบคุมจิตใจของเราและแนะนำสั่งสอนจิตใจ ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี เหตุฉะนั้น พวกเราทุกคนจะ ทำอะไรหรือยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหน ก็ควรที่จะ กำหนดรู้ เป็นผู้ระลึกรู้ดูว่า เรายืนให้รู้จักว่าเรากำลังยืน เราเดินไปให้มีสติรู้ว่าเดี๋ยวนี้เรากำลังเดิน เรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ กำลังพากันทำสมาธิ ฟังพระธรรมเทศนา ก็ให้รู้จักว่าตนเองกำลังนั่ง หากเรานอนก็ดี เราอยู่ที่บ้านหรือสถานที่ใดก็ควรที่จะ รู้ว่าตนเองนอนในอริยบททั้งสี่นี้ ควรฝึกให้มีสติ ระลึกรู้ดูว่าเราอยู่ในอริยบทอะไร การฝึกสติให้เฉลียวฉลาดว่องไวเช่นนี้ จึงจะเป็นสติพลังเกิดขึ้น หากเรารู้แล้วว่าอริยบททั้งสี่รู้ทันกับเหตุการณ์ได้ดีแล้ว เราก็ควรที่จะมารู้ว่า เราทำงานอะไรด้วยกาย เราจะขับรถขับเรือหรือทำกิจการหน้าที่ทำอาหารการกินทำอะไรเขียนหนังสือ ทำเครื่องจักรเครื่องยนต์เย็บปักถักร้อยทำอะไรทุกอย่าง เรากำลังทำงานอะไร ควรที่จะมีสติระลึก ให้รู้ว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ ประกอบสิ่งนั้นอยู่ โดยเป็นผู้มีสติจดจ่อ ดูกับงานของตนกำลังทำอยู่นั้นเรียกว่าฝึกสติให้รู้ในการทำงาน แม้บุคคลจะเป็น แพทย์เป็นหมอเป็นครูเป็นอาจารย์ ขีดเขียนหนังสือให้นักเรียนนักศึกษาก็ดี เป็นแพทย์เป็นหมอ ทางเภสัชก็ดีที่จะทำอยู่ทำยาก็ต้องเป็นผู้มีสติจดจ่อในหน้าที่ของตน หรือเป็นแพทย์ที่ฉีดยูกฉีดยาก็ดี ก็ควรที่จะรู้หรือทำการผ่าตัด ชิ้นส่วนตรงไหนอะไรก็ต้องเป็นผู้มีสติ ระลึกว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่โดยไม่พลั้งเผลอสติ แม้เป็นหมอที่กำลังใช้เครื่องตรวจโรคภัยไข้เจ็บของบุคคลอื่นอยู่ ก็ต้องมีสติ ในการฟังคลื่นของหัวใจหรือระบบของปอดหรือประสาททั้งหลาย อันฝึกสติเช่นนี้เองเป็น มีสิ่งที่มีคุณค่าสูง มีประโยชน์ว่าตนเองกำลังทำงานอะไร ปฏิบัติหน้าที่อะไร ทำให้คนฉลาดว่องไว รู้เท่าทันกับเหตุการณ์ว่าตนเองกำลังทำงานนั้นอยู่ นี่การฝึกสติ การทำงาน จะได้รับผลรับประโยชน์มีคุณค่าสูงเกิดขึ้นในงานแต่ละสิ่งละอย่างกำลังทำอยู่ เรียกว่าเราพากันฝึกสติให้รู้ในงานนั้นๆบัดนี้หากเราเข้าใจแล้วว่า งานนี้สำเร็จ ด้วยการทำ ทางกาย เราก็มาพากัน ฝึกสติในการพูด ก่อนที่เราจะพูดจาปราศัยเรื่องอะไร ตั้งสติระลึกพินิจพิจารณาในการที่จะพูดในสิ่งนั้น ควรไตร่ตรองใคร่ครวญให้ถี่ถ้วนก่อน อย่าให้เราเผลอสติหรือให้ขาดสติ ส่วนมากแล้ว เราที่ยังไม่มีสติอย่างสมบูรณ์ ไม่รู้ว่าตนจะพูดเรื่องอะไรทำ กล่าวคำอะไรออกมา เป็นสิ่งที่ควรกล่าวหรือไม่ควรกล่าว สมกับกาลเทศะในสถานที่นั้นๆไหม หรือคำพูดตนเองจะพูดนั้นไม่สมควร ก็ควรที่จะมีสติระลึก รู้ในคำพูดของตนเองว่าเราจะพูดเรื่องอะไร ในข้อนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากพวกเรายังขาดสติแล้วก็จะพูดจาปราศัยอันไร้สติ ทำให้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นและผิดพลาดเกิดขึ้นในการพูดจาปราศัย พระพุทธองค์จึงอยากให้พวกเราท่านทั้งหลาย มาระลึกตรึกตรองเป็นผู้มีสติก็คือระลึกได้ว่าเราจะพูด สัมปชัญญะความรู้ตัวคือตัวปัญญา พิจารณาคำพูดของตนเองแต่ละคำที่จะพูดออกไป มันมีประโยชน์มีคุณค่าอะไร จะให้ผลอะไรออกมาการพูดจาปราศัยในสิ่งนั้น เราควรที่จะพากันไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อน จึงจะพูดออกไปจึงจะไม่เสียประโยชน์และไม่ผิดกับกาลเทศะ และในสถานที่นั้นๆ เหมือนกับประชุม เรื่องอะไรในข้อ ที่จะประชุมหัวข้อนั้นประเด็นนั้นงานนั้น ควรหรือไม่ควรจะมาเอาเรื่องสิ่งนั้นมาพูดในที่ประชุมนั้นๆ หรือถูกต้องอยู่หัวข้อที่จะประชุมในงานนั้นๆข้อนี้สำคัญมากเลยทีเดียว เหตุฉะนั้นถ้าหากบุคคลพากันฝึกสติของตนเองระลึกได้ในการที่จะพูดสัมปชัญญะความรู้ตัวเหตุผลในการที่จะพูดในสิ่งนั้น แล้วก็จะไม่ผิดพลาดเพราะมีสติสัมปชัญญะ ควบคุมดูแลการพูดของตนเองอยู่ นี่อีกอย่างหนึ่ง บัดนี้วกเข้าไปถึงจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลาย มาดูจิตของเราที่มีความคิดเกิดขึ้น อันจะคิดไปนานาต่างๆจะคิดโลภโลภะก็ดี มากอย่างไม่มีสิ้นสุดนั้นก็อาศัยซึ่งขาดสติ คนจะโกรธหงุดหงิดฉุนเฉียวเกิดขึ้นไม่พอใจกับเรื่องอะไรต่างๆ จะเป็นอย่างนี้เกิดขึ้น ก็อาศัยซึ่งเราขาดสติกันทั้งนั้นเอง เราไม่มีสติสัมปชัญญะ รู้เท่าทันเหตุการณ์ถึงความคิดของตนเอง เพราะจิตมันคิดเร็วมาก สติของเรานั้น ระลึก ไม่ทัน รู้ไม่เท่าไม่ทัน กับความคิดขึ้นมา ในอารมณ์ที่มาสัมผัสเกิดขึ้น คนจึงมีความโกรธความเกลียดความหงุดหงิดความเศร้าหมองขุ่นมัวของใจเกิดขึ้น ทั้งมีความโลภความโกรธติดตามกันอยู่ตลอด เพราะอะไรมันจึงเป็นอย่างนั้นเพราะขาดสติสัมปชัญญะ แล้วเราจึงมีความหลง จึงทำให้ตนเองนี้มีความ หงุดหงิดขุ่นเคืองเกิดขึ้นโกรธเกลียดเครียดแค้นซึ่งกันและกัน อันเป็นสิ่งที่นำให้เรามีความวุ่นวาย ความไม่สบายใจเกิดขึ้นมีความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้น ในข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะด้านจิตใจเป็นของที่ละเอียดมากและรวดเร็วมาก คิดเร็วมากจิตของเรา เหตุฉะนั้นจึงได้พากันฝึกสติที่จะระลึกให้เร็วที่สุด สัมปชัญญะรู้ตัวทันกับเหตุการณ์ที่จิตมันคิด จึงเป็นสิ่งที่เราจะฝึกฝนอบรม ตนเองให้เป็นผู้มีสติ ระลึกเร็วสัมปชัญญะรู้เร็ว เราจึงจะสามารถ ตรวจตราหรือประคับประคองจิตใจหรือ มองดูส่องดูจิตใจของเราความเคลื่อนไหวของจิตใจของเรา มันจะสั่นสะเทือนหรือมันจะบงการเรื่องอะไรออกมา สติปัญญานั้นก็จะคอย สอดส่องมองจ้องดูตลอดเหมือนกับนายประตู อยู่เวรอยู่ยามสถานที่ต่างๆของข้าราชการทั้งหลายหรือห้างร้านบริษัทธนาคารอะไรก็ตาม สติคือนายประตูถือปืน ถืออาวุธอยู่คอยเฝ้าประตูอยู่ตลอด ถ้าหากว่า คนที่จะเข้ามาในสถานที่นั้น นายประตูเขาก็จะกั้นไว้ก่อน ชักไล่ไต่ถามให้รู้เรื่องรู้ราวก่อน ถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วเขาก็ไม่ให้เข้าไปในสถานที่นั้น เขาก็สกัดกั้นเอาไว้ไล่ออกหนีไป เพราะเป็นสิ่งที่โลเลเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นคนที่ไม่ดีจะมาทำอันตรายในสถานที่นั้นเกิดขึ้น เขาก็ไล่กลับคืนหนีไป ถ้าหากพูดจาปราศัยซักไล่ไต่ถาม มีเหตุมีผลรู้จักคนโน้นคนนี้ รู้จักที่จะมาทำประโยชน์ สิ่งที่ไม่มีโทษแก่สถานที่นั้น ไม่เป็นภัยอันตรายแก่บุคคลทั้งหลายที่พากันอยู่ในสถานที่นั้น นายประตูเขาก็จะปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปแล้วเขาก็ไม่ปล่อยเฉยๆเขาต้องคอยสอดส่องมองสะกดรอยตามอยู่ตลอด ว่าคนนี้เข้ามาในสถานที่นี้แล้ว เขาจะมาเรื่องอะไรพูดจาปราศัยกับเจ้านายอย่างไร เขาก็ดูอยู่ไม่ได้ปล่อยปละละเลย บุคคลนั้น เมื่อรู้แล้วว่าบุคคลนั้นไม่ทำอันตรายมามีเหตุมีผลเขาก็ปล่อยเอาไว้ ในเวลาออกไปเขาก็ตรวจตาคนนั้นอีกเหมือนกัน ฉันใดก็ดีพวกเราท่านทั้งหลายที่มีจิตคิดอยู่ในตนในตัวของเรา จิตวิญญาณนี้ สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ของพวกเรานี้ถ้าหากมีสติสัมปชัญญะอยู่แล้ว ถ้าอารมณ์อะไร จะเข้ามา หลอกลวงจิตใจให้หลงโลภะ ให้เกิดโทสะขุ่นเคืองเกิดขึ้น สตินี้ก็จะสกัดกั้น ไม่ให้มีอารมณ์นั้นเกิดขึ้น ถ้าอารมณ์นั้นจะเกิดขึ้นแก่จิตใจ เป็นมโนทวารจะเกิดขึ้นภายในจิตใจ มันเกิดขึ้นมาเองนั้น มันก็ ยากที่จะเกิดขึ้น เพราะมันมีประตูเข้า ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ทางทวารที่จะเข้า ถ้ามีนายประตู อยู่รักษาประตูอย่างเคร่งครัดอยู่ก็คือสติ เขาก็จะสกัดกั้นเอาไว้ ไม่ให้ โจรหรือบุคคลทั้งหลายเข้าไปในภายใน ก็ไล่ออกไปเสียหรือรู้หน้ารู้ตาของบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคนที่ไม่ดี ก็ไล่หนีไป หากจิตใจดิ้นรนอยากออกมาหาเขา จะเหมือนจิตใจไม่เป็นสมาธิ ออกมารบกวนเขาออกไปอย่าออกไปหา คนที่ไม่ดีข้างนอกก็คือเหมือนกับจิตใจของพวกเรา นั้นส่งออกนอก ออกไปฟังเสียงอยู่ทางนอกออกไปเที่ยวอยู่ข้างนอกนอกจากขอบเขต ของสถานที่นั้นออกไปออกจากขอบเขตที่ไหนก็คือออกจากกายของเราไปนั่นเอง ออกจากรั้วที่ล้อมไว้ เมื่อออกไปแล้ว นายประตูคือสตินี้ไม่ข้อมูลบริบูรณ์ที่จะควบคุมเอาไว้ เพราะเขาออกไปอย่างรวดเร็วว่องไว มันก็ไปรบกวนกับกิเลส อยู่ข้างนอก เมื่อออกไปข้างนอกแล้ว มันมีช่องว่างกิเลส มันก็เข้ามาในบ้าน มันก็เข้ามา ยุ่งเหยิงอยู่ที่ในบ้าน เหมือนกับบุคคลที่มีจิตฟุ้งซ่าน คิดไปทางนอก เมื่อจิตออกไปนอกแล้ว ก็มีตั้งแต่อารมณ์ต่างๆเข้ามาอยู่แทน ในกายของพวกเรา กลัวจิตจะกลับคืนมาหาร่างกายอีกก็เข้าไม่ได้ไม่สงบ จิตมีแต่ความวุ่นวายวิ่งอยู่รอบทางนอก เข้ามาในบ้านไม่ได้เพราะอะไรเพราะมีโจร โจรคือกิเลสนักปล้นคือกิเลสอยู่ในตัว อยู่ในบ้านนั้นเจ้าของบ้านเข้าบ้านไม่ได้ ไม่รู้จะหาประตูอะไรขับไล่โจรออกจากบ้านได้ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนายประตูไม่ดี คือสติสัมปชัญญะรักษาประตูไม่ดีโจรจึงเข้ามาปล้นบ้านได้ เมื่อโจรมาปล้นบ้านได้มันก็ถูก ทำลายเจ้าของบ้าน ขนเอาทรัพย์สมบัติไปหมด ทำให้เจ้าของบ้านมีความทุกข์ความเดือดร้อนแม่เขาอยู่ข้างใน อยู่เจ้าของบ้านก็ยังเข้าบ้านไม่ได้ ก็คือจิตของบุคคลวุ่นวายอยู่นอกจากกายของตนเอง ยังไม่สงบระงับเป็นสมาธิยังฝึกฝนอบรมไม่ได้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อหากจะหาอุบายต้องอิดต้องเหนื่อยต้องใช้เวลานานจึงจะเข้ามาไล่โจรออกจากบ้านนั่นไป ตนเองจึงจะเข้ามาอยู่ในบ้านได้ เมื่อเข้ามาดูแล้วโจรมันก็ขโมยเอาของไปหมด ทำให้ตนเองนั่งโศกเศร้าโศกาอาดูรคิดถึงสิ่งของทั้งหลายเหล่านั้น ก็มีความทุกข์เกิดขึ้น ฉันใดก็ดีจิตใจของบุคคลที่ไม่เป็นสมาธิไม่สงบไม่นิ่งอยู่ ออกไปรบกวนรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอยู่ข้างนอก กลัวจะดึงเข้ามาให้สงบได้ ก็มีความทุกข์ความอิดความเหนื่อยความลำบากมาต้องกินเวลาไปหลายนาทีหลายชั่วโมง เพราะมีความทุกข์บอบช้ำอยู่ มีความทุกข์ความลำบากอิดเหนื่อยอยู่ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายพระพุทธองค์จึงทรงอยากให้เป็นผู้ฝึกสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว มาดูจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายมารักษาประตูให้ดี ก็คืออะไร ก็จะมาฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา ที่มัน วิ่งไปโน่นไปนี่อยู่ไม่หยุดไม่อยู่นั้นเพื่อจะให้เขาอยู่ เพื่อจะให้เขารู้ว่าอารมณ์อะไรที่จะเข้าทางตาหูจมูก และกายนั้น เพื่อมาศึกษา เพื่อให้จะให้รู้ในสิ่งนั้น ถ้าจิตของเราไม่รู้เมื่อไหร่ไม่รู้โทษมันเมื่อไหร่ ก็ใช้สติปัญญาสั่งสอนตักเตือนบอกกล่าว จิตเพื่อจะให้จิตรับรองสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมีโทษ ทำให้มีความทุกข์เกิดขึ้น โทษอะไรก็คือโทษโลภะไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง โทษโทสะความโกรธหงุดหงิดเกิดขึ้นนั่นเองเพราะขาดสติ ถ้าสติมันแก่กล้าแล้วมันก็จะสอนจิต ให้มีความรู้เกิดขึ้น มันรู้ด้วยตนเองมันแล้วมันรับรองแล้ว เขาก็รักษาตนเองของเขาได้ เราก็พอจะฟังพินิจพิจารณาให้เข้าใจ ถ้าจิตรู้แล้วรู้ตัวว่ามันเป็นทุกข์ มันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้น อย่างเราโลดดิ้นรนจนมีความทุกข์เหมือนบุคคลบางคน60 70 ปี 80 ปีแล้วดิ้นรน กับปัจจัยทั้งหลาย ยังไม่ได้รับความผาสุกเลยมันเฒ่ามันแก่จนจะตายแล้ว70-80 ปีแล้ว มันน่าจะอยู่พักผ่อน หาความสงบหาความสุขก็ยังอยู่ไม่ได้อันนั้นแหละคนนั้นก็จึงมีความทุกข์จนตายเปล่าประโยชน์เฉยๆอันนี้ความโกรธก็เหมือนกันความหงุดหงิดฉุนเฉียวเกิดขึ้น ไม่พอใจ อะไรต่างๆทั้งสังขารภายนอกและภายในที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณก็ดี เราก็ไม่ได้ศึกษาให้รู้ให้เท่าทันกับเหตุการณ์ในสิ่งนั้น สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นธรรมชาติอย่างไรก็ไม่เข้าใจ ก็มีโกรธมีเกลียดซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็ดีและสังขารต่างๆ ทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งภิกษุสามเณรก็เหมือนกัน มันก็มีกิเลสเหมือนกันทั้งนั้นภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย มีโกรธมีเกลียดมีหงุดหงิดกันเกิดขึ้นเพราะขาดสติทั้งนั้น ไม่มีสติสัมปชัญญะเพื่อจะสกัดกั้น จิตใจของตนเองตักเตือนจิตใจของตนเองมันจึงเป็นอย่างนั้น แบบนี้เราก็ต้องพากัน ฝึกสติ ระลึกสัมปชัญญะความรู้ตัวเร็วๆ เพื่อจะได้รู้ว่าจิตจะออกไปหาอารมณ์นั้น และจิตจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนจะได้สั่งสอนจิตให้เขาเข้าใจ เหมือนกับ คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายที่มีบุตรธิดา ญาติพี่น้องทั้งหลาย ตักเตือนซึ่งกันและกันผู้ที่ยังไม่มีสติปัญญา เขาจะหลงพาตัวเข้าไปในสถานที่ไม่ดีมีภัยอันตรายเกิดขึ้น เราเป็นผู้ฉลาดเราก็แนะนำสั่งสอนเขาไม่ให้เขาไปในสถานที่นั้น มันจะเป็นภัยอันตราย ถ้าเขารู้ตัวแล้วถูกเราสั่งสอนดีแล้วเขาก็ไม่ไป ฉันใดก็ดีจิตใจก็เหมือนกันหากเรามีสติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ แล้วก็จะมาสอนจิตที่มันจะไปหลงมันจะออกไปยุ่งเหยิงกับกิเลสทั้งหลายนั้น สอนจิตเมื่อจิตรู้แล้วเขาก็จะไม่วุ่นวายกับสิ่งเหล่านั้นไม่ขุ่นมัวเศร้าหมองมีโกรธมีเกลียดกับสิ่งนั้นเกิดขึ้น ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ข้อนี้เป็น สิ่งที่เราจะพากันพินิจพิจารณา ไตร่ตรองใคร่ครวญให้เข้าใจในอริยบททั้งสี่ และมาทางด้านพูดจาปราศัย และทางด้านจิตใจความคิดทุกคนต้องมีจิตย่อมมีความคิดเหมือนกัน มันคิดดีก็จะให้รู้คิดไม่ดีก็จะให้รู้เป็นผู้มีสติระลึก รู้ถึงความคิดของตนเองอยู่นั่นแหละ จึงจะสามารถ ควบคุมจิตใจของเรา สามารถควบคุมจิตใจได้ดีแล้ว ก็จะควบคุมทางการพูดของตนเองได้ พูดถูกพูดผิดก็รู้ก็เข้าใจในการพูด เวลาทำการทำงานด้วยกาย ก็จะทำงานด้วยเป็นผู้มีสติ ขับรถขับเรือทำการงานอะไรต่างๆ ฟันมีดฟันขวน อะไรการงานทุกชิ้นส่วนรู้เรื่องหมด งานนั้นรู้ทั้งเหตุทั้งผลของงาน ก็เลยเป็นประโยชน์ไม่มีผิดพลาดในสิ่งเหล่านั้น เมื่อมันไม่มีผิดพลาดมันมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ในการทำงาน ผลออกมามันก็จะมีความสุขเพราะมันไม่มีความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้น พระพุทธองค์จึงทรงสั่งสอน ธรรมมีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้ สองสัมปชัญญะความรู้ตัว ถ้าหากบุคคลมาฝึกฝนอบรมสติสัมปชัญญะ พร้อมมวลบริบูรณ์ เป็นสติพลัง ปัญญาพลังเกิดขึ้นแล้ว ก็จะทำให้บุคคลนั้น ให้เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดีภิกษุสามเณรก็ดี ก็จะเป็นบุคคลที่ เฉลียวฉลาด เป็นผู้ทันกับเหตุการณ์ ทันสมัย สามารถควบคุมจิตใจของตนเอง ให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม สามารถควบคุมในการพูดสามารถควบคุมในการทำงาน อยู่ในขอบเขต ที่ถูกต้อง ดำเนินชีวิตไปได้อย่างโดยดี แม้ทางคดีโลกคดีธรรมก็เหมือนกัน เพราะธรรมะกับโลกโลกกับธรรม ก็อันเดียวกัน ไม่มีผิดแปลกอะไรเพราะสังขารทั้ง มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองก็ เป็นธรรมะกันทั้งนั้น เหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติ ควรแล้วที่จะยืนเดินนั่งนอนให้รู้จักอริยบทต่างๆควรที่จะฝึกตนเองให้รู้แล้วว่าทำการงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ ควรแล้วที่เราทุกคนที่จะฝึกสติให้รู้ในคำพูดของตนเอง อย่าพูดออกไปเฉยๆเราต้องมีสติในการพูด ในนี้เราควรแล้วที่เราจะคิดเรื่องอะไรต่างๆให้รู้จักเหตุจากผลในความคิดนั้นธรรมัญญุตารู้จักเหตุ อัตถัญญุตารู้จักผล ในความคิดของตนที่กำลังคิดอยู่ ถ้าหากเราฝึกฝนอบรมไปเรื่อยๆ อยู่แล้วมันก็จะพร้อมมูลบริบูรณ์เกิดขึ้น ถ้าเรายังไม่ได้เราก็ต้องไม่ต้องหวั่นไหวไม่อ่อนแอท้อแท้อะไร เราผิดพลาดมาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่เล็กมาจนใหญ่จนถึงปัจจุบันนี้นั้นที่ผ่านมา ไม่ต้องคำนึงถึง เราต้องฝึกตนเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพื่อจะให้ได้ผลได้ประโยชน์เกิดขึ้นแก่ตน เมื่อหากทุกคนฝึกฝนอบรมสติปัญญาดีเกิดขึ้นมาแล้วเขาก็จะสอนจิต จิตก็จะรู้ดีขึ้นมา ว่าคิดเรื่องนี้ไม่ดีไม่ต้องคิดคิดเรื่องนี้ดีก็ควรคิด เขาก็จะเรียกคิดเองของเขา สิ่งที่มันเป็นประโยชน์เขาก็จะเรียกพูดของเขาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เขาจะเรียกทำงานอะไรนี่มีประโยชน์อะไรมีคุณอะไรมีโทษอะไรเขารู้ เมื่อบุคคลฝึกฝนตนเองได้อย่างนี้แล้ว ก็เรียกว่าคนมีสติสมบูรณ์เกิดขึ้นมีปัญญาสมบูรณ์รักษาตัวเกิดขึ้น จิตก็เลยจะสมบูรณ์ขึ้นมาเบาบางจากกิเลส ทำให้มีความสุขความสบายเกิดขึ้น ก็เป็นคนที่สงบอยู่ตลอดเรียกว่าเป็นคนที่มีสมาธิยืนเดินนั่งนอนก็ยังมีสมาธิ เพราะมีคนรักษามีสติปัญญารักษาจิตจิตก็เลยมารู้ตัวตนเอง ก็เหมือนคนมีวิชาความรู้ทางโลก เดินไปไหนเขาก็ใช้วิชาความรู้ด้วยความรอบคอบของเขาเอง ชั้นใดก็ดีจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันถูกสติปัญญาแนะนำสั่งสอนตักเตือนอยู่ เขาก็จะมีความรู้ตัวของเขาเกิดขึ้นว่าอะไรถูกอะไรผิดเขาจะคิดขึ้นมา แล้วเขาก็จะเรียกคิด เมื่อเขาเรียกคิดเขาเรียกทำที่ถูกต้องผลออกมาก็จะมีความสุขเกิดขึ้น ก็เรียกว่าสุขใจสุขจิตของบุคคลนั้นเป็นสมาธิอยู่ตลอด และรู้ตัวอยู่ตลอด เรียกว่าจิต ของบุคคลที่ฝึก ได้แล้วจะเห็นความสุขเกิดขึ้นแก่ตนเองเหตุฉะนั้นเมื่อทุกคนได้ยินได้ฟังแล้ว เรานั่งอยู่ในสถานที่นี้ เราควรที่จะใช้สติปัญญาดูจิตใจของเรานั้นแหละ ดูอยู่เพื่อจะให้เขาคิดอยู่ในขอบเขตของศีลธรรม อันจะนำความสุขมาให้แต่นี้ต่อไปก็พากัน ทำความสงบ